อ๋อเมื่อ เมื่อวานประมาณสักห้าโมงเย็นครับ อ่าเด็กๆก็ชวนกันไปเล่นกันสี่คน ตามปกติที่เคยเล่นกัน
ครับ
ปรากฏว่าเล่นกันจนเพลิน
ครับ
จนมืดค่ำ ก็เลยกลัวผู้ปกครอง จะดุด่า เขาก็เลยชวนกัน นอนกันในป่าเลย
ครับ
จนเช้า พอสว่างก็ชวนกันกลับมาครับ
อ๋อ คือบ่มีอย่างแต่เพียงแต่ว่ากลัวว่าผู้ปกครองจะทำโทษไงเนาะ
ถูกต้องครับ
ครับ แล้วก็ หมู่ตำรวจเขาก็ได้ออกค้นหาอยู่นะครับ
เจ้าที่ทุกฝ่ายฮะ
ทุกฝ่ายเลยเนาะ
ทั้งตำรวจทั้ง กู้ภัย
ครับ
ค้นหากันตั้งแต่เมื่อคืนฮะ
ครับแต่มาเจอ
ไม่เจอ
มาเจอตอนเช้านี่ค่ะ
ครับ
แต่เด็กปลอดภัยทุกคนนะครับเนาะ
ไปแอวค่ะ
ไปแอล
ค่ะ
แล้วบอกปิ๊กบ้านไปนอนแล้วยุงบอกกัดกับลูก
หนาวค่ะ
อืม ไม่กลัว
ค่ะ
อืม แล้วลูกไปแอลไหนอ่ะ
ไปแอวที่น้ำมาวค่ะ
ไปแอลที่น้ำมาว
ค่ะ
อ๋อแล้วทำไมมันค่ำก่อนเหรือว่าไงลูก
เพราะว่าไม่อยากออกเขาอายคนอื่นค่ะ
อ๋อ ไปกันกี่คนนะลูก
สี่คนค่ะ
ไปสี่คนโอ้ยแล้วไม่กลัวเหรอลูก
ค่ะ กลัวค่ะ
กลัว
ค่ะ
แล้วเมื่อคืนนี้เห็นเขาตามหาเห็นแสงไฟเห็นอะไรอยู่แล้วทำไมไม่เรียกอะลูก
ไม่กล้าค่ะ
ไม่กล้า
ค่ะ แต่ไม่ได้ยินเสียงค่ะ
ไม่ได้ยินเสียง แล้วหนูไปนอนตรงไหนอะลูก
ค่ะ นอนที่บ้านหลังนี้ค่ะ
ที่นี่เหรอ
ค่ะ
แล้วบ้านหนูอยู่ตรงไหนอะ
บ้านหนูอยู่ตรงนู้นค่ะ
อยู่ในสวนส้มเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะ อยู่ตรงนู้นค่ะ หลังบ้านนู้นค่ะ
บ้านนู้นเหรอ
นี่ค่ะ อยู่ที่นี่ค่ะ
อ๋อในสวนเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหตรงนี้เหรอ
ค่ะ
แล้วทำไมอะลูกกลัวเหรอ กลัวคุณแม่ กลัวคุณพ่อจะทำโทษเหรอ
ค่ะ
อ๋อแล้ว
เมื่อคืนหนูอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่ตรงที่น้ำไม้นะคะ
นู่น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 พูดไง
นี่ค่ะ
นี่อ่ะนี่อ่ะ
ค่ะ
อ๋ออยู่ตรงนี้
ค่ะ
อยู่ด้วยกันสี่คนเลยนะ
ค่ะ
นั่งหมอบอยู่เนี่ยเหรอ
ค่ะ อืม ต้นไม้อันนั้นค่ะแล้วก็มีที่ออกทีนี้ค่ะ
อ๋อ แล้วหนูหนูเห็นแสงไฟอะไรไหมตอนที่เขาตามอ่ะ
เห็นค่ะ
ถ้าหนูทำไมไม่ออกมา
แต่เขาบอกว่าอายคนอื่นแต่หนูต้องออกค่ะ
ตำรวจทหารหรือว่ากู้ภัยหลายๆคนอ่ะ
อืม
เขาเขาไม่ได้หลับได้นอนกันนะคะ
อืม
อืมที่หลังหนูอย่าทำนะคะ
ค่ะ
เออห้ามทำนะตอนนี้ไม่ทำนะคะ
ค่ะ อืม
เออ เพราะว่าเจ้าที่หลายฝ่ายเขามาช่วยหาหนูตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองนู่นน่ะ
เขาเป็นห่วง
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เออเออเออ
ใส่แมสด้วยลูกใส่
ว่าเนี่ยเป็นพ่อเด็กมี
อ๋อนี่ก็แหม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  หายไปกี่โมงครับ
หายตั้งแต่สี่โมงครึ่งค่ะ
สี่โมงครึ่งแม่แรง
ค่ะ
ใช่ไหม เออแล้วก็ไปกันทั้งหมดทั้งสี่คนเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ชวนกันไปเล่นน้ำ
ค่ะ
เหลือแล้วไม่กลัวตกน้ำเหรอลูก
ไม่กลัว
ว่ายน้ำเป็นไหม
ไม่เป็น
ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำมันจะขึ้นขึ้นลงลงอันตรายลูกนะถ้าไปจะ